โนวัค โยโควิช นักเทนนิสระดับโลกจากเซอร์เบียครับต้องเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ในอาชีพเขาเมื่อได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าขวาอย่างรุนแรงในออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า การบาดเจ็บนี้ทำให้เขาต้องถอนตัวจากการแข่งขันครับซึ่งส่งผลให้เขาพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์แกรนด์สแลมที่ ยี่สิบห้า และสูญเสียตำแหน่งมือหนึ่งของโลกให้กับยานิก ซินเนอร์นักเทนนิสดาวรุ่งจากอิตาลีเหตุการณ์เริ่มต้นในรอบ qualify ครับของการแข่งขันเมื่อโยโควิชต้องต่อสู้ในแมตช์ที่ยาวนานและหนักหน่วงกับคู่แข่งในออสเตรเลียนโอเพ่นท่ามกลางความอ่อนล้าและการเล่นในหลายเซตติดต่อกันเขารู้สึกเจ็บที่ต้นขาข้างซ้ายของเขาครับแต่ก็ยังฝืนเล่นจนจบเกมแมตช์นั้นเขาพยายามต่อสู้จนถึงสุดขีดซึ่งเป็นการแข่งขันที่ยาวนานมากซึ่งหลังจากแมตช์นั้นครับโยโควิชได้รับการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ และพบว่ามีการฉีกขาดของกล้ามเนื้อต้นขาข้างซ้ายเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงครับและต้องการการรักษาพักฟื้นยาวนานเขาจึงตัดสินใจถอนตัวออกจากการแข่งขันในรอบสี่คนสุดท้ายและพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์แกรนด์สแลมที่ ยี่สิบห้า ของเขาการถอนตัวจากการแข่งขันครั้งนี้ครับมีผลกระทบโดยตรงเพราะนอกจากโยโควิชจะพลาดแชมป์แล้วเขายังสูญเสียตำแหน่งเทนนิสมือหนึ่งของโลกไปให้กับยานิกซินเนอร์ซึ่งทำให้ทัวร์นาเมนต์นี้เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญในวงการเทนนิสอย่างมากการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเขาครับคาดว่าจะใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนเลยซึ่งทำให้โยโควิชพลาดการแข่งขันสำคัญในปีนี้ไปอย่างไรก็ตามครับโยโควิชยังได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆและวงการเทนนิสทั่วโลกโดยทุกคนต่างรอคอยการกลับมาของเขาในฟอร์มที่ดีที่สุดเพื่อทวงตำแหน่งนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกกลับมาในปี สองพันยี่สิบห้า และพิสูจน์ว่าเขายังเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวง